สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ ฝากคำเตือนนิดนึงนะครับ ทางช่องเป็นเพียง แนวทางในการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมก็ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ นำแนวทางไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสนับสนุนรัฐบาลของเราแล้วก็ สูตรเป็นแค่เพียง ตัวเลขการคำนวณนะครับ ไม่ได้การันตีว่า จะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าหรือ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ถ้าใคร อยากสนับสนุนช่องนะครับผมก็อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ กดเข้าไปสมัคร กันได้นะครับ เป็นสมาชิกรายเดือนเนาะก็ตอนนี้ก็มีสมาชิก ขึ้นมา แล้วนะครับผม โอเคเรามาดูสูตรนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น สูตรมาครบสามตัวบนนะครับผมผมจะ ผมจะใช้สองสูตรซึ่งเป็นสูตร ที่ หา หลักสิบบนกับ สิบหน่วยบนสองสูตรนี้มา ประกบคู่กันเป็นสูตรครบสามตัวบนนะครับซึ่งเขาเดินมา เก้างวดติดแล้วนะครับเก้างวดติดนะ อ่าก็ไม่ธรรมดานะครับเก้างวดติดเนี่ย ลุ้นงวดที่สิบ จะมาหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยนะครับผมก็ ตรงนี้ก็คือ รางวัลที่หนึ่งแล้วก็ หมุนครั้งที่สามนะครับตัวเลขหมุนครั้งที่สามนะครับตรงนี้ อ่าก็เป็นสูตรที่ผมทำหาหลักสิบบน คลิปก่อนหน้านี้นะครับ นะ อ่าแต่มาประกบกับสูตรสิบหน่วยตัวนี้ง่ายๆเนี่ยสิบหน่วยที่เดินดีมาแปดเก้างวดนี้นะครับ มันเข้าสามตัวบนทั้ง อ่าเก้างวดโดยที่นำมาประกบกันนะครับอ่านำมาพิจารณางวดนี้เผื่อใครจะจับ ถูกอ่าไปซื้อลอตเตอรี่กันได้นะครับผม จะมีตัวไหนมาดูกันนะ ตรงนี้เดี๋ยวนะมันจะมีบวกสองตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมลืมนะครับผมขอ เขียนลงนิดนึงนะ บวกสองด้วยโอเค สิบบนบวกด้วย ร้อย ครั้งที่สามแล้วก็หน่วยครั้งที่สามบวกสองคงคงที่นะครับ ห้าบวกศูนย์ได้ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหกนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ่าตัวเลขห้าตัว อีกสูตรหนึ่ง ก็ นี่เลยสูตรง่ายๆสิบหน่วยติดสิบหน่วยมานะครับก็คือใช้ร้อยบวก หน่วยบนนี่แหละเก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะครับก็จะได้ตัวเลขเด่นสองตัวที่จะมาครบสามตัวบนอีก สูตรหนึ่งก็คือศูนย์ กับหนึ่งนะครับผม อ้าวสองสูตรนี้ ก็จะได้ตัวเลขกี่ตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะ หกตัวนี้มีหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับต้องมา สามตัวบนแน่ๆงวด ถัดไปนะครับผมก็มาดูงวดถัดมานะเขาออกไปที่อะไรเก้าเก้าศูนย์นะครับ เก้าเก้าศูนย์ สามตัวบน อ่าใครจับวินดีๆนะครับก็จะมา เข้าที่ เก้าเก้าศูนย์นะครับงวดนี้ ออกไปที่เก้า เก้าศูนย์นะ อ่า มาดูตัวเลขที่เข้ากันเลยนะครับสามตัวนะ ก็จะมีตัวนี้ มาเลขเก้าเบิ้ลนะครับ เบิ้ลร้อยกับสิบ แล้วก็ เลขศูนย์อ่าศูนย์เข้าทั้งสองสูตรนี่แหละศูนย์มันชนกันนะครับ ตรงนี้ เก้าศูนย์คู่กันเลยครบสามตัวบนนะครับ เก้า เก้า ศูนย์นี่ อ่ะมาดูงวดถัดมานะครับผมอันนี้ผมทำให้ดูแค่ย้อนหลังแค่สี่งวดนะครับ เอามาหมดเดี๋ยวบอกว่าเยอะไปนะครับเออดูแค่นี้พอนะ <laughs> อ่า เก้าบวกด้วย เจ็ดเป็นสิบหกนะครับสิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองเป็นยี่สิบหกนะครับ ก็จะได้ตัวเลขเหมือนเดิม ก็คือ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะเอาแป๊บนึงเขียนเปลี่ยน ลืมเกือบใช้ปากกาแดงนะครับ หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ อ้าว อีกสูตรหนึ่ง ร้อยบวกหน่วยเก้าบวกศูนย์ได้เก้านะ เก้า ศูนย์อ่ะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ห้าตัวนะครับรอบนี้เพราะว่ามันมีเก้ากับศูนย์ชนกันตัวเลขแค่ห้าตัวจะเข้าสามตัวบนครบไหมเอามาดูงวดถัดมานะครับ รัฐบาลไทยเราออกไปที่ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สามตัวบนคือศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับ นะ ออกไปที่ศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับ ศูนย์เก้าเจ็ด ก็มาดูที่สูตรกัน หลักร้อยศูนย์ดูศูนย์ก่อนก่อนนะครับ ศูนย์นี่สองสูตรเนี่ย หลักสิบเก้านะครับอ่าสูตรนี้มาทั้งสองตัว หลักหน่วยมาที่เลขเจ็ดนะครับครบจริงๆครับนี่เลย ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับผม มาเต็มๆเลยนะครับ มาดูงวดถัดมากันเลยนะครับ สองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหมุนครั้งที่สามก็คือสองแปดศูนย์นะครับ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามนะครับ สาม สี่ ห้าหกเจ็ดห้าตัว แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็ร้อยบวกหน่วยนะครับผมก็จะได้ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะ เจ็ดกับแปดรอบนี้มีกี่ตัวสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หกตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนี้จะมาครบสามตัวบนไหมก็มาดูกันต่อนะครับ งวด ถัดมานะครับ รัฐบาลไทยเราออกไปที่อะไร สามตัวบนเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ เจ็ดห้าเจ็ดอ่า ก็มาดูสูตรมีไหมหลักร้อยก่อนนะครับหลักร้อยเจ็ด หลักสิบห้า หลักหน่วยเจ็ด หกตัวครบทั้ง งวดนี้ครบทั้งหกตัวเลยนะ <laughs> เออผมลืมดูนะเนี่ยสามห้าหก เจ็ดห้าเจ็ดเอา เกินไปไหม <laughs> มันเกินไปบอหัวหน้า โอ้ยมาทีเดียวหกตัวเลยนะครับ เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับมาทีเดียวครบหกตัวหลักร้อยนี่กับหลักหน่วยตัวเดียวกันนะครับแล้วก็หลักสิบ นะ โอเคงวดนี้มาแบบเต็มคาราเบลเลยครับ หกตัว เออ มาดูกันต่อเลยนะครับ งวดถัดมานะครับ สาม ห้า หก เจ็ด ห้า เจ็ดหลักสิบบนคือห้านะครับบวก เก้าบวกสี่บวกสองนะครับห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบนะครับ อ่าได้ ยี่สิบก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่อีกสูตรหนึ่งเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ ได้สี่กับ ห้านะครับรอบนี้ตัวเลขกี่ตัวนึงศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวเหมือนงวดที่แล้วนะครับหกตัว นะตัวเลขหกตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเค หกตัวนี้จะมาครบ สามตัวบน ได้ไหมอ่ะก็มาดูงวดถัดมานะครับ งวดถัดมาก็คืองวดล่าสุดนี่แหละหวยรัฐบาลไทยเราออกไปที่หก สอง ห้า ห้า สี่ สี่นะครับ ห้า สี่ สี่ อ่ะมาเขียนตรงนี้ก่อนนะครับ ห้า สี่ สี่นะครับ มาดูหลักร้อยก่อนนะครับหลักร้อยอยู่ที่ตำแหน่งตัวไหนตัวนี้ครับ หลักร้อยนะครับ ห้าหลักสิบ หลักสิบก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับหลักหน่วยโอ้หลักหน่วยก็เนี่ยอยู่ในสูตรนี้สองสูตรมาครบสามตัวบน หกตัวมาครบสามตัวบนรอบนี้มาครบหกตัวไหม หก หกไม่มีนะครับสอง ห้า ห้า สี่ สี่มาห้าตัวนะครับสอง ห้า ห้า สี่ สี่อ่ะเวลาเราเลือกซื้อลอตเตอรี่ก็ เลือกดูเลขในสองสูตรนี้พอนะครับ คือเป็นตัวหลักนะตัวเลขสูตรนี้ ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่ก็ไปเลือกดูเลยนะครับ <laughs> เออ เลือกดูเผื่อเมื่อมันมี ตัวเลข อ่า ในนี้ไหมนะ <laughs> ดีไม่ดีโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งไม่รู้ด้วยนะครับ นะครับผมโอเค ห้า สี่ สี่มาครบสามตัวบนเป็นงวดที่ เก้ามาลุ้นงวดที่สิบนะครับงวดที่สิบก็คืองวดนี้งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ้าวสิบบนสี่บวกด้วยร้อยหน่วยหมุนครั้งที่สามบวกสองคงที่สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหกนะครับ ก็จะได้ตัวเลข ห้าตัวก็คือ หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์รู้สึกว่าตัวเลขนี้ก็จะมีหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หลายสูตรมากเลยนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์อ่าอีกสูตรหนึ่งนะ อีกสูตรหนึ่งห้าบวกสี่นะครับร้อยบวกหน่วย ห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับเก้าบวกศูนย์ เก้าบวกศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ตัวเลขรอบนี้ก็คือห้าตัว ห้าตัวเขาจะมาครบ ได้ไหม เฮ้ยตัวเลขมัน ตัวเลขมันเหมือนงวดนี้เลยนะครับเหมือนงวดที่ออก ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ ศูนย์เก้าเจ็ด เนาะก็งวดที่ออกเก้าเก้าศูนย์ตัวนี้ก็คือเบิ้ลนะครับแต่ว่าเบิ้ลหน้ารอบนี้มาเบิ้ลหลังนะครับห้า ห้า สี่ สี่ ช่วงนี้รู้สึกว่าเขาจะเบิ้ลหามมาดีนะครับก็ระวังเบิ้ลหามด้วยนะ สิบงวดนี่เบิ้ลหามมาห้างวดนะถ้าผมดูไม่ผิดนะ หนึ่งสิบงวด มี หามสองศูนย์สอง สี่สี่หก เก้าเก้าศูนย์เบิ้ลหน้า เจ็ดห้าเจ็ดหามแล้วก็มาเบิ้ลหลังห้าสี่สี่หนึ่งสองสาม สี่ห้า จริงครับสิบงวดหลัง เบิ้ลกับหามมา ห้างวดติดเลยนะครับห้างวดติดครับ ก็เป็นเออตัวเลขที่น่าสนใจนะครับสิบงวดเบิ้ลหามมาครึ่งหนึ่งเลย นะนอกนั้นก็อาจจะมา เหมือนจะเรียงตัวเลขเขาจะไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่นะครับ หวยรัฐบาลไทยนะตัวเลขมันจะใกล้กันหรือไม่ก็ห่างกันแค่สองแต้ม ไม่เบิ้ลไม่เรียงก็ห่างกัน แต้มสองแต้มโอเค อ้าวอันนี้ออกอะไรที่ได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์กับเก้าศูนย์เหมือนกันตัวเลขห้าตัวเอาไปที่ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ รอบนี้เราได้ไปที่ตัวเลขหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ครบสามตัวบน งวดวันที่สิบ เจ็ดมกราคมนะครับอ่านว่ามกรานะครับไม่ใช่มกรานะครับถ้าเป็นอ่าน อ่านเหมือนเมื่อก่อน แรกๆจะอ่านกันว่ามกราคมแต่ว่าถ้า ตาม ที่อ่าที่ถูกต้องก็คือมกราคมนะครับผม <laughs> เชื่อหมอหมอเรียนมาเอ้า <laughs> เออ ครบสามตัวบนนะครับ ครบสามตัว บนงวดประจำวันที่สิบเจ็ด มกราคมหกเจ็ดนะครับ ไม่ใช่หกหกนะบางครั้งแอดเขียนผิดนะครับ <laughs> มีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มต้นเดือนแล้วบางที ลืมนะครับเขียนหก เจ็ดเป็นหกหก นะก็มี เนาะก็ต้องขออภัยนะบางครั้งเขียนผิดนะครับ อ่ะ โอเคครบสามตัวบนสิบเจ็ดมกรานะครับผมก็จะมีตัวเลขแค่ ห้าตัวไม่เยอะนะครับ เออหรือจะเลือกซื้อลอตเตอรี่นะไม่ใช่รอตนะลอตเตอรี่นะ แล้วก็เลือกที่มีตัวเลขนี้นะครับ อ่ะรอบนี้น้อยนะครับ ปกติจะมีหกตัว หรือไม่ก็ เออมีถึงเจ็ดไหม ไม่ถึงนะครับจริงๆนะตัวเลขอะส่วนมากนะ หวยรัฐบาลไทยอะก็เริ่มประหยัดตัวเลขลงเพราะว่ามันมีเบิ้ลหามอะไรประมาณนี้ น่าจะไม่เกินห้าตัวเหมือนเดิมนะครับผมซื้อลอตเตอรี่ก็เลือกตัวเลขที่มี ซ้ำๆก็น่าจะดีนะ สังเกตดูตัวเลขเขาจะ เขาจะไม่ใช้เปลืองเท่าไหร่นะครับต้องมีเลขซ้ำสักหนึ่งตัวนะเออ ก็จะมีเก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปดที่ไม่ซ้ำนอกนั้นก็ ส่วนมากจะซ้ำนะ หาม หามาแล้วเบิ้ลมาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะอะไรเนี่ยที่บอกว่าเรียงนะครับ <laughs> เนาะ เจ็ดห้าเจ็ดหามาห้าสี่สี่ ศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก่อนหน้านั้นก็คือเลขพี่น้องเก้าเก้าศูนย์พี่น้องเก้าห้าหนึ่งข้ามตัว แค่สองตำแหน่ง โอ้ก็น่าสนใจนะครับรอบนี้ อ่ะก็จะมีเลขนี้ครับ จับลอตเตอรี่นะครับ หก เจ็ดแปด เก้า ศูนย์น้อยมากเลยห้าตัว ลองไปจับดูได้ <laughs> หกเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดศูนย์ เนาะถ้าไม่เบิ้ลนะ หรือใครชอบเบิ้ลก็ลองเอาเลขในนี้มา เออมันไม่มีชนกับหลักหน่วยที่ผมชนได้หนึ่งเนาะรอบนี้ไม่มีหนึ่งแล้วก็ห้าที่เป็นตัวเด่นแล้วก็ ตัวเด่นจากหลายๆสำนักนะครับผมห้ากับหนึ่งอ่ะรอบนี้ไม่มีหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หรือเขาจะมา ถ้าเป็นแบบนี้เป็นไปได้ไหมว่ามันจะมา เบิ้ลหรือ ไม่ก็ยังไง หรือจะมาแค่สองตัวอ่าลองไปนำไปพิจารณาดูนะครับผมถ้าชอบ ก็ลองจับนะครับเอาตัวเด่นของผมไปจับ ก็ได้นะครับ ว่าสิบหน่วยสังเกตว่าสูตรนี้ยังไงก็มานะครับ ยกเว้นว่าจะหลุดงวดนี้ <laughs> หลุดงวดนี้นะครับงวดนี้ก็คือเก้ากับศูนย์นะมันชนกับเก้ากับศูนย์มันก็ค่อนข้างที่จะเด่นแล้วก็เลขเก้าเป็นเลขที่ ชนกันหลายสำนักมากเลยนะครับรอบนี้ก็คือถ้าเก้ามาก็ รถแห่แต่ว่าถ้าเก้าไม่มาก็ รถเท นะครับรถเท <laughs> เออ ถ้ามาก็คือรถแห่นะครับ อ่ะลองดูนะครับผมชอบแบบไหนหลักร้อยผมลงไปมีสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมอาจจะเยอะนิดนึงแต่ว่าถ้าใครได้เลขคู่หรือคี่นะครับก็ไปเลือกเลขคู่เลขคี่เอากันนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะเลือกคู่ก็สอง สี่ หกถ้าเลือกคี่ก็สาม เออมาดูกับมาดูหลักร้อยก่อนมันมี เอานี่คือหลักร้อยนะ หลักร้อยผมนะเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ หลักร้อยบนแปดงวดติดนะก็เดินมาเหมือนกับ สูตรนี้แปดเก้างวดเหมือนกันนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะตัดทิ้งได้ไหม ใครชอบอะไรห้าไม่มีผมเสียดายนะ เพราะว่าเลข เลขสิบเจ็ดมกราเนี่ย ห้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้า มันมาดีมากเลยเกินนะครับผม <coughs> ห้านะ รอบนี้จะไม่ติดเลยเหรอ แต่ว่ามาครบสามตัวบนผมไม่มีห้าจริงๆนะ เลขดังเหมือนกันนะเนี่ยห้าเก้าหนึ่งอะไรเนี่ย นะ ผมเสียดายนิดนึงแอบเสียดายห้าไม่มา ไม่มีด้วยนะครับผมเพราะว่าหลักร้อยผมมี <coughs> หลักร้อยงวดนี้ผมว่าไม่น่าจะหนีจากห้าหกเจ็ดนะ เนาะไม่รู้มีใครชอบเหมือนผมหรือเปล่าห้าหกเจ็ด ก็จะมีที่ติดนะครับก็คือหกกับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ดนะที่ติด สอง สาม สี่ ห้าถ้าใครเลือกสูตรครบสามตัวบนมาเป็นตัวหลักก็จะมีหกกับเจ็ดที่มาได้หลักร้อยนะครับผม นอกนั้น ไม่มีในหลักร้อยนะถ้าหลักร้อยผมไม่หลุดนะครับผม เนี่ยหกกับเจ็ดเป็นตัวเด่น เนาะ หกกับเจ็ด เป็นตัวตั้งตัวตีหกหลักร้อยแล้วก็จับ หก หกเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดศูนย์ หก อะไรอีก ครบแล้วแล้วก็มาเจ็ด เจ็ดหกแปด เจ็ดหกเก้าเจ็ดหกศูนย์ เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์นี่ไงจับได้แค่นี้เองนะถ้าเลือกหลักร้อยมาหกกับเจ็ดนะ เออ จับได้น้อยมากเลยนะ จะได้กี่ตัว หนึ่ง สอง สามก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ ไล่ดูอีกสูตรใหม่สูตรอื่นอีกมาฝากอีกนะครับผมสูตรนี้ก็ลอง พิจารณาดูก็แล้วกันผมยังไม่จับให้นะว่าจะเอา แบบไหนนะครับผมก็เอาตัวเลขมาให้ดูหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ถ้าชอบนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ ติดตามที่คอยให้กำลังใจกันตลอดมานะครับถึงเลขจะเข้าเลขจะหลุดนะครับส่วนสมาชิกของช่อง ที่คอย support ช่องทุกเดือนก็ขอบคุณมากนะครับ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ